เริ่มต้นลงทุนง่ายๆ แม้ไม่เคยลงทุนมาก่อน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Wealth for Health Hero ช่องที่จะทำให้คุณมีสุขภาพการเงินที่แข็งแรง สำหรับวันนี้ครับ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับการลงทุนสำหรับมือใหม่ ที่สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ และทำได้ทันทีครับผม ถ้าสมมุติว่าคุณไม่เคยลงทุนมาก่อน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับคุณที่สุดครับผม ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้กันก่อนครับว่าทำไมเราถึงต้องลงทุนครับ สำหรับการออมเงินในบัญชีธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีสะสมทรัพย์หรือบัญชีเงินฝากดิจิตอลต่างๆ ที่ได้อัตราดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มันไม่เพียงพอครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะเงินเฟ้อด้วยซ้ำ ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการที่จะใช้เงินทำงาน การลงทุนเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆครับ การลงทุนนั้นช่วยให้เงินงอกเงย และสามารถทำให้เรามีเงินใช้หลังเกษียณ และสร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัวของเราได้อย่างสบายครับผม ก่อนอื่นผมอยากให้ทุกคนดูกราฟตรงนี้ครับ สำหรับกราฟนี้นะครับทุกคนเป็นกราฟเปรียบเทียบระหว่างการออมเงินและการลงทุน เดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีครับ อยากให้เห็นความแตกต่างนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราออมเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท ทุกๆเดือนครับ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีนั้น เราจะใช้เงินทั้งหมดที่ สองแสนสี่หมื่น บาท หากเรานำเงินตรงนี้ครับไปออมเงินในบัญชีออมทรัพย์ที่ให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เวลาผ่านไป ยี่สิบ ปีครับ เงินเราจะเพิ่มจาก สองแสนสี่หมื่น เป็น สองแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทครับ แต่ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนไปลงทุนในจำนวนเงินเท่าๆกัน เดือนละ หนึ่งพัน บาทครับ โดยที่เราลงทุนในสินทรัพย์หรือพอร์ตนะครับ ที่ให้อัตราผลตอบแทนรวมอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงิน สองแสนสี่หมื่น ครับ จะเติบโตเป็น ห้าแสนสองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทครับ ซึ่งความแตกต่างระหว่างการออมเงินกับการลงทุนนั้น ต่างกันที่ สองแสนห้าหมื่น ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า บาทเลยครับทุกคน แค่นี้เราก็พอจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเราถึงต้องเรียนรู้เรื่องของการลงทุน ทำไมเราถึงต้องเริ่มการลงทุนให้เร็วที่สุด สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องของการลงทุนตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ครับผม ตอนนั้นเรียนจบพยาบาลมาใหม่ๆเลย ปริญญาตรีนะครับ แล้วก็เริ่มต้นทำงานในแผนก ไอ ซี ยู นะครับ ก็ช่วงแรกครับ ประมาณ สอง ปีแรกเนี่ย ยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องของการลงทุนครับ ก็เลยเลือกที่จะเก็บเงินไว้ในบัญชีเงินฝาก ยี่สิบสี่ เดือนครับ ย้อนไปประมาณเกือบเกือบ สิบแปด ปีนะครับ ตอนนั้นบัญชีเงินฝาก เอ่อ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงมากๆนะครับ ผมเริ่มต้นออมเดือนละ ห้าพัน บาทครับ หักจากบัญชีเงินเดือนเลยนะครับ หลังจากนั้นพอมีเงินก้อนครับ พร้อมกับความรู้เรื่องของการลงทุนเราก็เริ่มมีมากขึ้นครับ ก็เริ่มลงทุนในหุ้นนะครับ ลงทุนใน Gold Future นะครับ จนถึงปัจจุบันก็ยังเรียนรู้เรื่องของการลงทุนต่อ เราก็ลงทุนในพอร์ตของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถทำให้เงินนั้นเติบโตแล้วก็งอกเงยจนถึงปัจจุบันครับผม แล้วถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีความรู้เรื่องของการลงทุนเลย แต่อยากที่จะเริ่มต้นลงทุนล่ะ สำหรับผมนั้น ผมจะแนะนำให้ลงทุนอะไร มาดูกันครับ อย่างแรกครับ การลงทุนสำหรับมือใหม่แล้วก็ยังไม่มีความรู้เรื่องของการลงทุนนะครับ ผมแนะนำเลยอย่างแรกครับ ลงทุนในกองทุนรวมครับผม เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าบุคลากรทางการแพทย์นั้น หรือคนที่ทำงานประจำเนี่ย เวลาที่จะเรียนรู้เรื่องของการลงทุนนะครับ น้อยมากๆจริงๆ แค่ทำงานมาก็เหนื่อยมากๆแล้วนะครับ ถ้าวันนี้เราอยากเริ่มต้นลงทุน แต่ยังไม่มีเวลาที่จะเรียนรู้เรื่องของการลงทุนนะครับ กองทุนรวมเป็นทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับคุณครับ เพียงแค่เลือกกองทุนที่เหมาะสมกับเราแล้วให้ผู้จัดการลงทุนบริหารการลงทุนให้เราครับ ยกตัวอย่างเช่น กองทุนตราสารหนี้ครับ ที่มีความเสี่ยงต่ำแต่อาจจะให้ผลตอบแทนที่น้อยหน่อยนะครับ กองทุนหุ้นนะครับที่ให้ผลตอบแทนสูง แต่ก็แลกมากับความเสี่ยงที่มากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือกองทุนรวมผสมก็สามารถที่จะช่วยให้เรากระจายความเสี่ยงได้ดีเช่นกันครับผม ทางเลือกสำหรับมือใหม่ในการลงทุนอย่างที่สองนะครับ ที่ผมแนะนำก็คือการออมทองครับ ทองคำนั้นนะครับเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงของเราจากเงินเฟ้อนะครับ ปัจจุบันมีแอปพลิเคชันมากมายเลยนะครับ ที่สามารถให้เราเริ่มต้นออมทองด้วยเงินหลักร้อยหลักพันนะครับ แม้กระทั่งหลักสิบก็ยังมีเลย แต่ที่สำคัญนะครับ ย้ำนะครับ สำคัญมากๆก็คือเราต้องลงทุนในบริษัทหลักทรัพย์ที่มีความน่าเชื่อถือเท่านั้นนะครับ ต่อไปเรามาดูกันว่าการจัดพอร์ตเริ่มต้นสำหรับมือใหม่นั้น เราควรจะจัดพอร์ตยังไงนะครับ สำหรับมือใหม่นั้นนะครับ ผมแนะนำให้กระจายการลงทุนแบบนี้ครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนที่กองทุนตราสารหนี้ครับ เพื่อลดความเสี่ยง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในหุ้นหรืออาจจะออมทองก็ได้ครับ เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออมไว้เป็นเงินสดสำรองฉุกเฉินนะครับ เพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับ วิธีนี้นะครับก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะลงทุนอย่างปลอดภัยและลดความเสี่ยงในการลงทุนได้แล้วครับผม อย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ แนะนำให้ศึกษา รายละเอียดของสินทรัพย์ที่เราจะลงทุนนะครับ ทุกครั้งให้เข้าใจก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนนะครับ แล้วก็ลงทุนตามเป้าหมายและความเหมาะสมในการลงทุนของเราทุกครั้ง เลือกสถาบันการเงินที่จะนำเงินไปลงทุนที่มีความน่าเชื่อถือและได้รับการรับรองมีใบอนุญาตที่ถูกต้องนะครับ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เรื่องการเงินง่ายๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่อง Wealth for Health Hero ไว้ทุกครั้งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ